สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับมาร์คในช่องของมีมาร์คนะครับ ผมก็หลายคลิปแล้วที่มาร์คมาอยู่กลางทุ่งกลางนาเนาะก็ หัวใจหลักตรงเนี้ย มันคือเตาเผาถ่านแต่ไม่เคยรีวิวเตาเผาถ่านสักทีเลย ก็ตอนนี้มันใกล้จะเสร็จละเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ ว่าเตาเผาถ่านอ่ะ เขาทำกันยังไง แล้ว วิธีทำวิธีเผาอะไรเป็นยังไงนะครับ ก็โอเค เดี๋ยว จะมารีวิวให้ดู จะรีวิวแบบเต็มๆเลยเพราะวันนี้ ไม่มีใครอยู่นะอยู่คนเดียวจะพูดดังก็ได้ หรือว่าจะเดินมุมไหนก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูมันย้อนแสงไหม ไม่น่าจะย้อนมั้งโอเค ประมาณนี้ ครับผมไปเดี๋ยวมาขออนุญาตกลับกล้องนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวทั้งข้างนอกข้างในเลย ก็นี่เขาเรียกว่าเตาเผาถ่าน แบบจอมปลวก ก็เดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อน ให้ดูภายนอกก่อน ทรงมันก็จะเป็นเหมือนจอมปลวกนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า ดินย่ำ เอาปิดไว้เดี๋ยวมันแห้ง อันนี้เขาเรียกว่าดินย่ำ เห็นไหม ดินย่ำเพื่อให้มันเป็นขี้โคลน ครับผมก็มีน้ำมาผสมก็ดินก็ใช้ตรงนี้แหละครับภูมิปัญญาชาวบ้านเลย ก็ อย่างเสานี่เราก็มาขุดตั้งกันเองนะส่วนข้างบนนี่ก็มาเป็นคนขึ้นตีเอง ก็ มันมีตรงนี้ที่ข้อควรระวังคือช่วงระหว่างห่างตรงเนี้ยเพราะว่าเวลาเตามันร้อนปุ๊บตรงเนี้ยมันจะร้อนเพราะไฟมันจะวิ่งขึ้นบนแล้ว สังกะสีตรงเนี้ยมันจะร้อนมากแล้วมันจะไหม้มากเราต้องทำให้ระยะห่างให้มันพอดี ถ้าเกิดติดเกินไป ไม้ก็จะไหม้ถ้าสูงเกินไป ไอ้ตรงนี้ มันก็จะ เขาเรียกอะไรก่อลำบากมันก็จะบุบลงมาข้างล่าง โอเคภายนอกก็จะเป็นแบบนี้ ทรงเหมือนบ้านพวกเอสกิโมไหม อันนี้เป็นประตูทางเข้านี่ แล้วก็จะมีช่องระบายลม ช่องระบายลมแบบ เอาไว้ก่อไฟเวลาเราปิดฐานหมดปุ๊บเราจะก่อไฟแล้วก็เราก็จะพัดเข้าเพื่อให้ไฟเข้าข้างในก็จะมีหลายรูครับ นี่1รู2รู3รู มีอีกรูเนี่ย4รู5รู มี6รูครับรอบด้านเลย ก็ เราก่อแบบนี้ได้ยังไง บอกก่อนเลยว่า เราทำเหมือนปูน เลียนแบบปูนคือใช้โคลนผสมกับแกลบ แกลบนี่เปรียบเสมือนเหมือนเป็นทรายครับแล้วก็ โคลนนี่คือเราจะย่ำให้เหนียวเปรียบเสมือนเป็นปูนอะเป็นปูนกับทรายผสมกัน แล้วก็อิฐ เราใช้เป็นอิฐแบบนี้ เป็นอิฐที่ก่อบล็อกขึ้นมาเองเดี๋ยวเอาสังกะสีออก หน้าตาจะเป็นแบบนี้ มันจะกึ่งๆโค้งนิดนึง เห็นไหมเดี๋ยวไปให้ดูนี่ใกล้ๆนี่ มันจะออกโค้งนิดนึง เพื่อจะให้ก้อนต่อไปก้อนต่อไปก้อนต่อไปมันก็จะเป็นโค้งไปเรื่อยๆ อิฐนี่คือเราทำบล็อกกันเองนะครับ แล้วก็ย่ำโคลนใส่ แล้วก็เผา ให้เป็นดินเผาครับ ให้มันแข็ง ให้มันทนความร้อน แล้วก็จะมีอินตัว มีดิน ไม่ใช่ดิน มีอิฐตัวนี้เป็นอิฐ ไปซื้อจากโรงเลย โรงอิฐ แต่ว่าเอาแบบที่เขาเป็นดินนะ ยังไม่เผา ถ้าเกิดเป็นเผาปุ๊บเอามากระเทาะมันจะแตก ถ้าแบบเนี้ยคือ นี่คือ อิฐที่ออกจากเครื่องและตากแดด ที่ไม่ได้เผานะครับ แต่ที่อิฐที่เราเอาไปทำบ้านนะคือเขาจะเผา อันนี้คือเราต้องสั่งพิเศษนอก โอเค ภายนอกก็มีประมาณนี้ ให้ดูอีกทีหนึ่ง ทีนี้เป็นแกบ ประตูนี่เดี๋ยว พอเราใส่ฟืนเสร็จปุ๊บ เราก็จะก่อ นี่ครับ คืออิฐตรงนี้แหละ เราก็จะก่อขึ้นมาปิด แล้วก็เราก็จะก่อไฟรอบนอก ก่อไฟแล้วก็พัดเข้ามา โอเค เดี๋ยวจะพามาดูข้างใน ไม่รู้ข้างในจะมืดหรือเปล่า อันนี้ผักนะ ยังไม่ได้ปลูกเลย โอ้ยมีหญ้าขึ้น โอ้ยในนี้เย็นมากทุกคน ในนี้เย็นมาก นี่ทรงไว้จะเป็นอ่ะ เดี๋ยว ให้ดูข้างบนนี้ก่อน โหในนี้เย็นมากแต่ไม่ค่อยมีอากาศ ก็จะเป็นวงกลมอย่างนี้เลย ทรงขึ้นไปก็จะเป็นจั่วขึ้นไป เป็นทรงถ้ำนะครับ แต่ตอนนี้คือมันยังไม่แห้งสนิท มันก็ยังมีรอยร้าวอยู่ แล้วเวลาเขาเอาฟืนใส่ โอเค เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการฟืนใส่ เขาไม่ได้ยัดนะครับ เขาจะเรียงเป็นระเบียบเลยครับ เวลาเอาฟืนใส่เข้าไปเนี่ย อย่างน้อยๆต้องมีครึ่งวัน หรืออาจจะ1วัน เขาไม่ได้เอาฟืนใส่เข้าไปแล้วเรียงแบบนี้นะครับ ไม่ได้เรียงแบบนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเรียงแบบแนวนอนแบบนี้ ถ้าเกิดมาถึงตรงเนี้ย เราก็จะยัดข้างบน เราจะยัดข้างบนเนี่ยลำบาก เพราะมันติด เขาจะตั้งกันเป็นแบบนี้ คือแบบนี้ก็ สูงอย่างนี้ แบบนี้เลย เขาก็จะเรียง เรียงเรียงเรียง แต่ไม้จะเป็นไม้ยาวนะครับ เรียงเรียงทางกลางก็จะเรียงสูงหน่อย ตามจั่วขึ้นไป เรียงเรียงจนแน่น พอแน่นเสร็จปุ๊บ ไม้มันมีความคดถูกไหมครับ มันก็จะมีช่องว่างระหว่างไม้เขาก็จะเป็นฟืนท่อนเล็กๆ เหน็บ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 จนเต็ม คือใช้ปริมาณพื้นที่ให้คุ้มที่สุด แล้วก็ปิด แล้วก็เผา และเผาวันแรกเราต้องคอยเช็คดูว่าเขาบ้าไฟหรือเปล่า บ้าไฟนี่หมายถึงว่าเขาร้อนเกินไปไหม ไฟมันแรงเกินไปไหม เพราะว่ามันเสี่ยงทำให้เตาระเบิดได้ เคยมีเหตุการณ์นะครับ ก่ออยู่เงี้ย นั่งกินข้าวอยู่ ไฟระเบิดปุ้งมาแตกเลย มันก็เสี่ยง แล้วก็ บ้าไฟไหมทุกๆเช้าทุกๆเย็น ทุกๆเช้าทุกเย็นเราจะมาเอา ผ้าครับชุบน้ำแล้วก็ลูบเตา เพื่อแบบให้มันเย็น ไม่ให้เขาร้อนเกินไปถ้าร้อนเกินไปปุ๊บบวกกับข้างในมันมีควันที่มันออกไม่ค่อยได้ มันจะระเบิด ก็การเผาแบบนี้มัน ได้ปริมาณถ่านเยอะ กว่า ขุดดิน แต่ มันมีคำว่าแต่ครับแต่เสี่ยงมากกว่าดินเพราะดินเนี่ยคือ ถ้าเกิดสมมุติเราขุดตามแนวนอน นะครับเอาฟืนวางเอาดินกบ ถ้าเกิดไฟไหม้ไม้มันก็จะกลายเป็นถ่านดินมันก็จะยุบลงไปเขาเรียกว่าถ่านโพรง แบบนั้นก็จะทำให้เป็นขี้เถ้าง่ายมันก็จะทำให้เสียไม้ไปโดยใช่เหตุมันก็จะไม่ได้ถ่านแต่แบบเนี้ยคือจะได้ถ่าน เตาทั้งเตาเนี่ย มันจะได้ถ่านอยู่สมมติใส่ไม้ไป 100% เนี่ย มันจะได้ถ่านอยู่ประมาณ 70% ซึ่งมันดีกว่า แต่มันเสี่ยงกว่าและมันทำนานกว่านะครับกว่าจะทำโครงสร้างกว่าจะทำทั้งหมดนี่คืออาทิตย์กว่านะครับ2 วันกับการก่อขึ้นมาได้แค่ประตูครับแล้วข้างบนนะก่ออีก1 วัน ข้างบนที่เป็นจั่วก่ออีก1 วัน มันก็เป็นการรีวิวเตาเผาถ่านเดี๋ยวใส่หมวกก่อนหัวเละ ครับก็นี่ รีวิวเตาเผาถ่านนะครับก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ ละแวกบ้านนอกเนี่ยน่าจะเห็นกันทางภาคอีสานก็จะมีกันเยอะครับแล้วก็ บ้านม้าเนี่ยโซนบ้านม้านี่ก็ โซนบ้านนอกนี่ก็จะมีแทบจะทุกหลังคาเรือน ก็มันเป็นผลดีครับแบบนี้คือ หน้าร้อนเราจะทนร้อนในการหาฟืน หน้าหนาว มันชื้น มันจะทำยากมากคือมันจะก่อไฟยาก เพราะว่าข้างในมันเย็นครับข้างในอ่ะตอนนี้คือมันเย็นแล้วเวลาเราเผาเสร็จปุ๊บเราต้องพักเตาให้มันเย็น แล้วเราจะจุดเข้าไปใหม่นี่คือจุดครั้งแรกคือมันจะยาก ครับ ก็จะได้ดีที่สุดก็คือหน้าร้อนแต่หน้าร้อนเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีใครใช้ถ่านถูกไหมครับ แต่ เราก็จะเผาหน้าร้อนสต็อกเอาไว้ในยุ้งถ่านเพื่อจะเอาไว้ขายหน้าฝน หน้าฝนเนี่ยคือเผาถ่านไม่ได้แล้วล่ะชัวร์ๆคือถ่านเตาเนี่ยปิดเลยหน้าฝนนะปิดเลย ก็จะหาพยางมาคุมไม่ให้มันร้าว หน้าหนาวเนี่ยก็ยังพอได้บ้างแต่ว่าจะไม่ได้เปอร์เซ็นต์ถ่านเท่ากับหน้าร้อน ครับก็ เราก็จะเผากันที่หน้าร้อนเลย แต่ตอนนี้มันถือว่ามันไม่ใช่หน้าร้อนแต่ว่าอากาศมันร้อนมันก็ยังช่วยได้ก็ยังเผาเอาไว้แล้วก็เราจะเก็บไปไว้ในยุ้งถ่าน เพื่อจะเอาไว้ขาย ในหน้าฝนก็ดี ในหน้าหนาวก็ดีหรือว่า ส่งเขาก็ดี เพราะว่ามันเดี๋ยวนี้ก็มีร้านขายถ่านที่เราทำส่งเขา โอเคก็คลิปรีวิวเตาเผาถ่านก็มีประมาณแค่นี้เอง ก็ไม่มีอะไรยากครับ ก็มันแค่ใช้เวลาในการสร้างมัน แต่หลักการมันง่าย ๆ ครับ ผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยละกัน ก็จะมีคลิปที่เกี่ยวกับกลางนาแบบเนี้ยบ่อยๆครับ ก็ติดตามกันนะครับ ติดตามกัน โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ สวัสดีครับ